เอาเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองจบไปนะ ชี้แจงในเฉพาะเรื่องที่ถูกพาดพิงแล้วก็ไม่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยเอามาพูดให้เสื่อมเสียเสียหายเสียหายแก่ทั้งอาตมาเสียหายกับทั้ง คนตื่นธรรมด้วย ว่าเขาเที่ยวเอาเงินไปถวายพระนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ท่านไม่รู้ข้อเท็จจริงแล้วเที่ยวไปพูด เนี่ยบาป ตกนรก ก่อนหน้านั้นอาตมาก็ไม่ได้ไปตอบโต้ท่านนะแต่ท่านก็พูดบอกว่า พระมหาวัฒนากับเบียร์ อะไรนะ ไม่มีจิตสำนึก สร้างวจีกรรมร่วมกันจะเป็นเหมือนปลากับปิละปากเน่า อาตมาก็ดู โอ้โห ปลาปากเน่าเลยเหมือนปลากับปิละเลยอาตมาเนี่ยสร้างวจีกรรมร่วมกันยังไง เปียเขาสอนอะไรผิด อาตมาก็เตือนเขาบอกเขาชี้แจงเขา แต่ว่าอันไหนมันผิด แต่ไม่ใช่ว่าไปเห็นร่วมกันหมดทุกเรื่องนะเขาก็รับฟังอยู่ แล้วก็ปรับปรุงหลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย จากการที่ว่าพระบวชมารับเงินรับทองแล้วก็ปลุกเสกอย่างเดียวตอนนี้เขาไม่ได้พูดแบบนั้นแล้ว นั่นแสดงว่าเขาปรับปรุงนะ จากอะไรจากที่อาตมาเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสชี้แจงเรื่องนี้ว่าสิกขาบท ในปาติโมกข์เนี่ยมันมีทั้งโลกวัชชะและปัณติวัชชะเรื่อง สิกขาบทรับเงินรับทองเนี่ยมันเป็นปัณติวัชชะ เป็นกุศลก็ได้ โยมถวายปัจจัยมาเนี่ย ไม่ได้บาปนะคนถวายได้บุญ พระที่รับก็ไม่ได้บาป เพราะว่าไม่ได้เกิดจากอกุศลจิต เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันล่วงบัญญัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วบัญญัติ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินั้นน่ะ ถ้าเราไม่มีอกุศลจิตที่จะไปล่วงละเมิด อ่ามันก็ไม่ต้องอาบัติแต่ถ้ามีในสิกขาบทที่เป็นปัณติวัชชะเนี่ย สิกขาบทอันนี้ก็จะขวางการบรรลุเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์และไม่ได้ให้ตกนรกนะ นะไปดูให้ดีเก้าสิบสิกขาบทที่เป็นปัณติวัชชะในสองร้อยยี่สิบข้อเนี่ยท่านรู้ไหมว่าข้อไหน มันเป็นโลกวัชชะข้อไหนเป็นปัณติวัชชะ ตอนที่ไปออกโหนกระแสก็พูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าพูดโดยภาพสรุปแล้วเขาก็ไม่ได้มาพูดเรื่องนี้ มาโจมตีพระสงฆ์แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมของวัดต่างๆที่ ญาติโยมเขาเห็นว่าเอออยากจะไปช่วยกันอย่างเช่นวัดหลวงพ่อพระพยอม วัดหลวงพ่อพระพยอมวัดหลวงพ่ออลงกตนะแล้วหลวงตาสินทรัพย์และหลายๆท่านนะ รวมทั้งวัดป่านาคมคำน้อยเนี่ยเขาก็ไปช่วยเหลือสร้างเนี่ยเนี่ยแสดงว่าเขาปรับปรุงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไรก็ต้องเผื่อพื้นที่แล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องเก่ามาพูดวนอยู่นั่นเนี่ย อ่า ไปสร้างวจีกรรมร่วมกันเหมือนปากัปปิละมาพูดเนี่ยมันไม่เหมือนนะไม่เหมือนท่านก็พูดรวมๆแบบว่าไม่ได้แยกแยะอะไรเลยไม่ได้เข้าใจอะไรเลย ปากัปปิพระกัปปิละที่ทำกรรมในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เขาเป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงแล้วก็พูด ทำอยู่สามอย่างหนึ่งคือด่าว่าพระอรหันต์ ด่าว่าพระภิกษุที่มีศีลเป็นที่รัก นะอาตมาภาพ ไม่ได้ด่าพระมหาอุเทน ไม่ได้ด่านะ ไม่เคยด่า แล้วพระมหาอุเทนก็ไม่ได้ใช่เป็นพระอรหันต์และก็ไม่น่าจะใช่พระมีศีลเป็นที่รัก เพราะอะไรถ้ามีศีลเป็นที่รักก็จะไม่ปากปั๊มอาตมาบอกว่าไปรับเงินรับทรัพย์เข้ามาห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยดังที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ท่านไม่เข้าใจพระวินัยและท่านต้องอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ย ไม่รู้พระวินัยเป็นไปได้ยังไงประโยคเก้า ต้องชัดเจนต้องท่องปาติโมกข์ให้ได้นะอย่างน้อยถ้าท่องปาติโมกข์ไม่ได้ท่านยังเป็นพระนวกะจนชั่วชีวิต ท่านไม่รู้พระวินัยจึงได้กล่าวหาอย่างนั้น และต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วด้วย เห็นไหมเนี่ยท่านไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่พระอรหันต์สองไม่ใช่พระผู้มีศีลเป็นที่รัก การ อาตมาหรืออาตมาภาพเนี่ยก็ไม่ได้ด่าท่าน ดังนั้นจะบอกว่าเหมือนพระกัปปิละไม่ใช่นะในเรื่องที่หนึ่งนะพระกัปปิละที่ทำ เรื่องที่สอง ดูหมิ่นสิกขาบทปาติโมกข์ในวันลงโบสถบอกว่าไม่ต้องฟังปาติโมกข์ไม่จำเป็นต้องฟัง ฟังไปแล้วไม่มีประโยชน์ไม่ต้องลงอุโบสถปาติโมกข์อาตมาไม่เคยพูด พระกัปปิละพูดอย่างนั้น ทำลายสิกขาบทพระวินัยปาติโมกข์ลดความ น่าเชื่อถือ เนื่องจากว่าเป็นพระผู้มีชื่อเสียงพอพูดอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะมีคนที่เชื่อ จึงเป็นการทำลายศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ จึงเป็นบาปประการที่สองที่พระกัปปิละทำอาตมาไม่เคยพูด มีแต่ มีแต่ช่วยให้ความรู้ในเรื่องปาติโมกข์ ในสมาคมปกป้องพระธรรมวินัยนะปีหกสี่ หกห้าเนี่ยสอนตลอดทั้งปี ทุกๆทุกๆวันเสาร์ นะไปดูในสมาคมปกป้องพระธรรมวินัยก็ได้แปดสิบกว่าตอนในเรื่องพระปาติโมกข์ ได้ช่วยเผยแผ่และก็ไม่เคยดูถูกเหยียดหยามว่าสิกขาบทปาติโมกข์มันไม่มีคุณค่า จึงไม่เหมือนพระกัปปิละ ท่านไม่มีปัญญาแยกแยะ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าพระกัปปิละทำอะไรบ้าง จึงไม่สามารถจะแจกแจงได้ ข้อที่สามพระกัปปิละเนี่ย บอกว่าพระธรรมวินัยไม่มีหรอก พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าไม่มีอยู่จริง เนี่ยทำลายศาสนาทำให้บาปสามประการเนี่ย พระกัปปิละตกอเวจีมหานรกอยู่หนึ่งพุทธันดร จะไปบอกว่าเบียร์คนตื่นธรรมกับอาตมาเนี่ยเป็นปลาปากเน่าสร้างวจีกรรมจะ เหมือนกับปลากัปปิละปากเน่า ท่านไม่รู้จักแยกแยะและไม่รู้เรื่องด้วยว่าพระกัปปิละเขาพูดอะไร เนี่ยพูดสามประเด็นนี้ให้เห็นจะได้มีปัญญาบ้าง ยังเป็นพระนวกะอยู่นะเพราะอะไรเพราะว่า อาบัติอย่างนี้ยังไม่รู้เรื่อง กล่าวหาพระภิกษุ ด้วยใส่ความ ไม่มีมูลโกรธ แล้วก็ว่า เนี่ย ต้องอาบัติสังฆาทิเศษถือว่าไม่ผ่าน ไม่ใช่พระที่ดี ที่บอกว่าเหมือนปลากัปปิละ เลอะเทอะ ไม่รู้ว่าปลาท่านพระกัปปิละทำกรรมอะไรไว้บ้างไม่สามารถจะแจกแจงแยกแยะได้เหมือนที่อาตมาพูดนะ อ่าเนี่ยท่านจะได้รู้ว่าไม่เหมือน สิ่งที่พระกัปปิละภิกษุทำอาตมาไม่ได้ทำ อะไรผิดก็ยังบอกว่าผิด อ่าส่วนที่เขาทำก็เป็นเรื่องของเขา เราในฐานะพระภิกษุที่มีความรู้ก็ต้องบอกเขาว่าอันไหน ที่ควรทำอะไรที่ถูกต้องก็บอกเขาสิ อ่าไม่ใช่ว่าเขาจะมาหาอาตมาแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมสามเดือน สิบวันสามวัน เดินจงกรมหกระยะค่อยมา ไม่เคยตั้งเงื่อนไข อ่าเนี่ยเห็นไหมไม่รู้ธรรมวินัยอะไรเลยออกมาพร่ำมาด่าคนไปทั่วด่าพระด้วย ไม่มีศีลอันเป็นที่รักนะไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ใช่พระอริยะด้วยไม่ใช่ผู้เจริญด้วยผู้เจริญจะไม่พูดสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เห็นด้วยตา ไม่ได้ยินด้วยหูหรือไม่ได้นึกรังเกียจแต่ท่านพูดในสิ่งที่ตัวท่านเองก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรแค่จะเอามาโยงกันแล้วก็บอกว่าเขาชั่วอย่างนั้นชั่วอย่างนี้ มันใช้ได้เหรอพระพระแบบเนี้ย เป็นนวกะนะถือว่าเป็นพระนวกะด้วยแบบเนี้ย ไม่พ้นนิสัย ต้องท่องปาฏิโมกข์ให้ได้ เลอะเทอะมาก ที่บอกว่าเป็นวอกไม่มีจิตสำนึกเพราะว่าไปเอาภาพ ภาพอะไรนะภาพที่แกหน้าไม่หน้าตาไม่ค่อยดีแล้วก็เอารูปตัวเองที่ถ่ายด้วยกล้องแคนนอนปรับ ไลท์รูมเร่งแสง ไม่ใช่เลย เจ้าเป็ดไม่ได้ทำเลย เจ้าเป็ดไม่ได้ทำเอากล้องนิคอนถ่าย และรูปท่านก็หาเอาภาพที่มันใกล้ๆเคียงกันแต่เพราะท่านหน้าตาอย่างนั้นเอง จะไปโทษใคร ถ้าท่านอยากจะให้เปรียบเทียบหน้าตาดีๆก็ส่งมาส่งให้ญาติโยมแล้วก็ส่งมาก็ได้จะเปรียบเทียบกันใหม่ก็ได้เอากล้องเดียวกันก็ได้ เดี๋ยวจะให้เจ้าเป็ดวิ่งไปถ่ายที่กุฏิ เดี๋ยวไหมพรุ่งนี้เอาไหม เดี๋ยวให้เป็ดวิ่งไปถ่ายที่กุฏิจัดแสงแบบนั้นเลยตั้งค่ากล้องแบบเดียวกันเลยแล้วก็วิ่งมาถ่าย อาตมาเนี่ย เอากล้องเดียวกันปรับค่าเดียวกันสภาพแสงเดียวกันดูซิว่าใครจะหน้าตา ดีกว่ากันถ้าท่านติดใจเรื่องนั้นนะ นะแค่เอาภาพมาลงแล้วก็เปรียบเทียบแล้วแล้วก็ไม่ได้ด่าด้วยนะบอกว่าให้ช่วยดูว่า เขาว่าอาตมาหน้าตาขี้เหร่ ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรนะก็ไป ไปหาว่าลบหลู่ดูหมิ่น เมื่อก่อนนะพูดในรายการว่าศรัทธาตอนนี้พูดอีกอย่าง ใช่ตอนที่อยู่ในรายการโหนกระแสก็บอกว่าเออท่านเป็นพระที่ดี แต่พอมาเห็นพฤติกรรมแบบนี้ มันไม่ใช่พระ วันเวลาเปลี่ยนไปพฤติกรรมของท่านที่แสดงออกเนี่ย นะมาว่าคนที่เขาไม่ได้ว่าท่านเนี่ย มาลามปามถึงครูบาอาจารย์หลายท่านเขาก็เดือดร้อนกัน เขาเดือดร้อนเขาโทรมาหา ผมด้วยว่าเอ้า ทำไมท่านมาว่าครูบาอาจารย์พวกเราอย่างนั้น เห็นไหม หาว่าเราไปเสือกเรื่องของท่าน ท่านน่ะมาว่า ว่าเขาก่อน เขาถึงได้เดือดร้อน เห็นไหมอาจารย์สมบูรณ์ถึงไปหาเนี่ย มาว่าอาจารย์พวกเราก่อน ไม่ได้เสือกนะ ท่านมาว่าก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านว่าเนี่ยมันเป็นการกล่าวหาไปการเหยียดหยาม เยอะเลย